Went from Mister three oh five, Dade County, to Mister Worldwide, all around the world. And now, we're international, so international,
อ่ะเดี๋ยวถามแต่ละคนก่อนได้รับได้รับ
international.
หน้าที่บทบาทเป็นใครกันบ้างอ่ะนู่นน้องชิโนรส
ผม
น้องที
ตีครับ
น้องตี
เอาน้องตี
ครับก็ได้เป็นดีนี่แล้วก็ถัปปนีครับสอง
น้องตี อืม
อืม
บทบาท
อืมและและจะไปตบกับน้องกัฟด้วยนะ
ใช่
กับน้องกัฟกับน้องแอนด้วยนะ
ของฉันของฉัน
ใช่
ของฉัน
ผู้หญิงสองคนเขาแย่งกันอยู่จริงๆวันนี้ของฉัน มาจากไหนไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างตอนนั้นพอได้รับโจทย์มา
โอ้ตกใจครับก็ต้องเล่นเพราะพี่บอกว่าเล่นเป็นตัวตัวเองเพราะผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันดีนี่ถัปปนีก็ไม่รู้จัก
อืม ขนาดไม่รู้จักแล้วเอะอะตบอย่างเดียว ขนาดไม่รู้จักเลยเนี่ยโอ้อ่ะโบนัส
ได้ผีแพงครับ ก็ดีนี่
ได้ดูเหมือนกันได้ดูเหมือนกัน
เขาบอกว่าถ้าเข้าไปดูโบนัสเป็นผีแพงถ้าใครไม่ตกเก้าอี้เนี่ยให้ให้กระทืบซ้ำได้เลย คือแบบไอ้นั่นมากคือท่านี้แหละ
เจ็บท้องเจ็บท้อง
ท่านี้แปลว่าเป็นแฟนพันแฟนพันธุ์แท้ผีแพงเลยใช่ไหม
ก็เคยดูผ่านๆครับ
แหมดูผ่านแต่บทเป๊ะ
อืมโอ้นี่ขนาดดูผ่านๆนี่ขนาดผ่านๆนะเนี่ย
ดูผ่านแต่บทเป๊ะมาก
เพื่อนชอบเล่นกันที่โรงเรียน
อ่ะเกียร์ อื
อืม
มแล้วเล่นถูกตัวด้วยเล่นเป็นผีแพงด้วยชอบตรงนี้อ่ะเกียร์ครับ
ก็ได้ผีแพงกับกับพิตตี้ครับ
อื
อืม
มแล้วมาดแมนอย่างนี้ไปเป็นพิตตี้ยังไงล่ะเนี่ย
ก็
ก็แต่งหญิงเลยตอนนั้น <laughs> สงันเลย
ก็ ก็ตกใจมากตอนได้คือแบบ
เออ
พิตตี้คือแบบคำแรกมาพิตตี้คือแบบ
เออ
ก็นึกไปไกลแล้วต้องแบบโอ้โหแต่งอย่างว่าแต่งอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะ ไม่นะ
จะขอถอนตัวแล้วตอนนั้นจะขอถอนตัวแล้วออกพอดีทำความเข้าใจโจทย์ใหม่
แล้วแล้วยิ่งมาเจอผีแพงอีกอะคือแบบอีผีแพงอะไม่เคยดูด้วยนะแบบ
อืม
ไม่ได้เราต้องติดตามข่าวสารต้องติดตามแบบดูดูแบบไปเรื่อยเลยนะฮะครับอ่ะ
อ๋อของผมก็ตอนแรกจับฉลากไปก็ได้พี่ว้ากับคุณถาปณีครับ
น้องอาร์ต อืม
ตอนแรกก็งงเฮ้ยถาปณีใครวะใครวะถาปณีก็งงคิดอยู่นั่นแหละอ้าวคุณถาปณีอติชัยนี่เอง
เอ๊ะ นี
ผมก็เลยเข้าไปในห้องว่าเฮ้ยมันมีอะไรเล่นบ้างวะก็ดู
่ อืม
ก็มีไอ้ตัวเด้งๆผมก็เฮ้ยพี่เล่นได้ป่ะผมก็ไม่บอกพี่ครับพี่บอกได้ได้พอเล่นเสร็จแล้วพอถ่ายเสร็จปุ๊บผมกดตุ้ม
เรียกได้ว่าข้าวของข้าวของเสียหายมาก ข้าวของเสียหายมากตรงนั้นอยากจะเรียนตรงนี้นะครับอ่ะ พี
อ่า เป็นดีนี่ครับกับพี่ว้าครับ
อืมอ๋อเขาเป็นดีนี่แต่ในคลิปเขารับบทเป็นโอม
อ๋อ
พี่จะบอกว่าคลิปเนี้ยเอาไปเปิด เวลาพี่พี่ไป Admission on Tour พี่ก็เอาไปเปิดใช่ป่ะ คนคนแบบตอนแรกก็จะงงนะผู้หญิงสองคนมาทะเลาะอะไรกัน พอพอเป็น ตีเข้ามาเข้ามาแล้วคนก็แบบโอ๊ะ แล้วจะมีฉากหนึ่งที่โบนัสบอกว่า นี่มันวงการมายาชัดๆและที่ฮาสุดต้องคนนี้ครับวันนี้เขาไม่มาสมาร์ท สมาร์ทมาแค่สามวิแต่โอ้เสียงปรบมือดังมากในงาน Admission on Tour นะเสียงปรบมือดังมากอ่ะเป็นไงบ้างตอนที่ได้เป็นดีนี่
ก็งงครับสรุปดีนี่นี่นางเอกหรือตัวร้ายหรือพระเอกกันแน่ ก็ผ่านมาได้ฮะก็ถามพี่ๆเอาฮะเขาบอกตัวร้ายกัน
อืม นี่แต่ ดูในคลิปแล้วเสียงเขาไว้นั่นมากตอนเป็นดีนี่นี่แบบโอ้ยเสียงแป่นมาก นะครับคาดว่าน่าจะซ้อมอยู่บ้านบ่อย อ่าน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยเป็นพี่วากจำได้อ่า
ได้พอดีเลยได้พี่ว้ากับดีนี่
อืมโอ้ยนี่บทเขาเป๊ะ
เข้าทางดูทุกวัน
ดูทุกวัน
ดูทุกวันค่ะเล่นกับเพื่อนตลอด
ดูทุกวัน นี่ซ้อมบทกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดให้ให้คุณพ่อเป็นอะไรนะ
เป็นโอมแล้ว
เป็นโอมแล้วก็ให้คุณแม่เป็น
แม่
เพียงดาวเพียงดาวประกบ
เป็นป้าอะไรนะ ให้คุณแม่เป็นป้าโกบ แล้วก็ซ้อมคุณแม่ ไม่ใช่อ่ะคนต่อไปน้องนอต
ได้เป็นดีนี่กับพิตตี้ขายแบรนด์
อืมเฮ้ยนี่ทำไมได้เป็นดีนี่เยอะจัง
อืมทำไมได้เป็นดินี่
เป็นไงบ้างเป็นดีนี่
ก็ดีนี่ตอนแรกก็คิดอยู่นานว่าจะทำอะไรดี ตอนหลังก็เอาคุยโทรศัพท์กับพี่โอมแล้วกัน
อ๋อเขามีอุปกรณ์ใช่ไหมเออใช่คลิปของเขาแบบคุยโทรศัพท์อย่างเดียว คุยโทรศัพท์อย่างเดียวเลยพี่กะจะให้มาตบกับไอ้กับ กับแอนแล้ว คุยโทรศัพท์อย่างเดียวอ่ะคนต่อไปน้องแอน
ค่ะก็ได้รับบทเป็นดีนี่กับพิตตี้ขายแบรนด์เหมือนกันค่ะ
อืมตอนเรา present แบรนด์เป็นยังไงบ้างแบบเครียดไหมแบบเฮ้ยหนูจะต้องทำยังไงดีแบบใช้ชีวิตเป็นพริตตี้อะไรเงี้ย
ก็ ก็ตอนแรกก็งงๆอยู่ค่ะว่าจะทำยังไงดีก็เลยแบบก็คิดแป๊บนึงก็เลยทำออกมาเลย
อืม เออ อืม
เป็นตัวของเราเอง
สดเลยใช่ไหมตอนนั้น
สดมากค่ะ
นี่ สดใหม่มากอ่ะน้องบัว
ค่ะบัวได้บทผีแพงแล้วก็ พริตตี้แบรนด์ค่ะ
อ
ก็คือจริงๆแล้วบัวอ่าพี่เขาให้เลือกว่าให้แสดงอะไรก่อนบัวก็ผีแพงก่อนเลยเพราะว่าดูทุกวัน
ืม เออ เออ
แต่คือแต่คือเรามั่นใจว่ามันมันน่าจะไอ้นั่นกว่าแต่คือ ไม่คิดว่าพี่เขาจะเอาพริตตี้แบรนด์ลง แล้วทุกคนคือไปโรงเรียนเสียขาเป็น
โอ้ยของเขาเป็น
เป็นคลิปที่พลาด
คือแบบนึกนึกคือเดินไปห้างแล้วถ้าเห็นบัวยืนอยู่คือใช่เลยอ่ะขายพริตตี้แบบอู้เสียค่าเสียค่า
คือเคย เคยเล่นกับคุณพ่อค่ะ คือจะมีเหมือนเด็กอะค่ะ เขาจะมาขายของ handmade อะไรอย่างนี้ แล้วคุณพ่อก็จะแบบเหมือนกินข้าวอยู่ไม่ว่างซื้อบัวก็จะแกล้งคุณพ่อว่าเสียขาซื้อให้หน่อยนะ
อืม เอ
ก็ก็เลยเอามาเล่นค่ะ
โอ ดังนั้นเลยเสียดูเลยรีบติดต่อมาทางเว็บเลยอ่ะอยากจะขอซื้ออยากจะขอซื้อ
โอเคคน
และและของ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 น้องบัวเนี่ยตอนที่เป็นเป็นผีแพงคือแบบโอ้โห คือคนดูนึกว่าด่าคนดูอ่ะคือแบบต้องรีบปิดรีบรีบกอเสียงลงเลยนึกว่าด่าคนดูคือแบบทะลุสามมิติมากอ่ะ แบบทั้งเสียงและแบบท่าทางแบบเดี๋ยวไปขอพี่แนนดูได้อ่าคนสุดท้ายน้องยี่หวาน้องยี่หวาวันนั้นเขามาพร้อมกับนี่
อ๋อดอกไม้
ดอกไม้ น้องยี่หวาได้ได้บทเป็นอะไร
ได้เป็นผีแพงกับพี่วาค่ะ
อืมโอ้ตัวเด่นๆทั้งนั้น แล้วเบียมเป็นยังไงบ้างรับบทผีอีแพงกับพี่วา
ผีแพงนี่คือ เอาละเปิดออกมาไม่เคยดูเลยนะพี่พี่เขาก็เลยช่วยอธิบายให้ฟังเออไหนๆก็ไหนๆแล้วกินดราม่าแล้วกันนะ
เออ อืม โอ้บี
เน้นความรักเขาหน่อย
บีบน้ำตาเลยโดยไม่รู้เลยว่าอีแพงเป็นใคร บีบน้ำตากันเลยเอาล่ะก็ได้รู้
ใช่ค่ะว่าแต่ละคนได้รับบทบาทเป็นอะไรไปแล้วพี่ลาเต้แต่วันนี้เชื่อว่าหลายคนอ่ะคงตื่นเต้นปะ
อืม อืม
มีใครแบบว่าเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษมามีไปบนหรือว่าไปอะไรหรือเปล่าคะ
มีใครเออซื้อเสียง ซื้อเสียงกับน้องๆที่โรงเรียนหรือว่ายังไงไหม
อืม
มีใครทุจริตเออพี่จะได้เรียกกกตมาตรวจสอบด้วย มีการเออช่วยโหวตหนึ่งโหวตเท่ากับห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยมีไหมไม่มีเหรอ
อืม ไม่มีไม่เป็นไรพี่ลาเต้พี่ลาเต้มีแบบคนที่แอบเชียร์อยู่ในใจบ้างไหมคะ
พี่เชียร์สี่คน
เชียร์อยู่สี่คนอันนี้ก็เชียร์อยู่เหมือนกันเชียร์อยู่สองคนคือแบบว่าวันออดิชั่นไม่ได้มาพี่ก็ดูจากคลิปดูจากประวัติก็มีในใจชายหนึ่งหญิงหนึ่งพี่ลาเต้สี่คนนี้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ชายล้วน
โอ้ โอ๊ย
เอาเอาชื่อเลยไหม เอาชื่อเลยไหม
ผู้ชายหรือผู้หญิงพี่ลาเต้
เอาชื่อเลยไหม
เอาจริงปะ
มา ไม่ไม่ไม่ได้เชียร์ไม่ได้เชียร์เมื่อกี้ว่าจะเล่นมุกตกมาแบบนี้ไปไม่ถูก ก็สี่คนเอ้ยน้องทั้งสิบคนเนี่ยคือเห็นอยู่ในห้องออดิชั่นอยู่แล้วคือแต่ละคนแบบ
อืม
เอาง่ายๆคัดมาสิบคนเนี่ยได้มาสิบคนนี้คือแบบโอ้โห
อยากได้ทั้งสิบคนเลยใช่ไหม
อยากได้ถึงยี่สิบห้าคนเลยจริงๆนะฮะคือได้มาสิบคนนี้คือตัดใครไม่ลงอ่ะเออดังนั้นก็ไม่รู้จะเชียร์ใครแล้วยิ่งไปดูคลิปที่แบบเราไม่เคยเห็นในห้องนั้นนะแล้วก็เลยแบบ
อืม อืม
เฮ้ยน้องบางคนแบบในห้องออดิชั่นเป็นแบบนึงแล้วทำไมไปอยู่ห้องนั้นเขาเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเออ
อืม
มันก็แบบเฮ้ยน้องเขามีของว่ะน้องเขาผีเข้าว่ะอะไรเงี้ย เลยแบบ
อยากนี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนน่ะเขาแบบว่ามีใครในใจที่คิดว่าจะเข้ารอบหรือเปล่าอืมอยากรู้
พี่เนี่ยเชียร์กัปตันกร
ไม่ใช่นั่นปีก่อนอ่า
ของปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ลองลองถามเขาบ้างดีกว่าไหมพี่ลาเต้อะลองถามน้องพีบ้างพี่คิดว่าใครอะเข้ารอบแน่ๆเอาตรงพี่กับพี่ลาเต้ไม่มีใครรู้ผลนะอันนี้คือถามถามไม่มีใครรู้ผลไม่รู้
อ่ะ เอามาคนเดียวใช่ไหม เอออันนี้อันนี้พี่ไม่รู้ผลพี่เสียวประกาศผิดมากคือคือบอกน้องๆก่อนถ้าผิดก็คือผิดเลยนะ
อ่าน้องพีคิดว่าใครเข้ารอบแน่ๆทำไมถึงคิดว่าเป็นตีคะ
น่าจะตีครับ มา ออดิชั่นที่ไรแฟนคลับนี่แทบถล่มตูที
เขาจ้างมา
คือตอนนี้รถรถโรงเรียนชิโนรถจอดอยู่สี่คันอยู่ข้างล่างเนี่ย
นี่น่าเมื่อกี้รถติดเออ
อืม
เหมาขบวนกองยาวเลยอ่ะ
อ่าน้องอาร์ตและน้องอาร์ตคิดว่าใครได้แน่ๆทำไมถึงคิดว่าโบนัส
ผมว่าโบนัสครับเพราะว่า เขาเคยไปแข่งไซโชว์แล้วรุ่นน้องผมปลื้มเขามากครับ
โอ้
โอ้ย
ย
และรุ่นน้องที่ปลื้มเนี่ยเป็นรุ่นน้องตาบอดด้วย ไม่ได้เห็นพี่โบนัสเลยแต่ปลื้มไว้ก่อน
แรง
อืมอ่ะน้องเกียร์น้องเกียร์คิดว่าใครได้คะ
ก็คิดว่าเป็นตีครับ
คิดว่าเป็นตีเหมือนกันเพราะอะไรคะ
อืม อืม
ก็เห็นเขาแบบแฟนคลับเยอะมาก
อ
อื
ื
ม
ม
อ่ะโบนัส
อ่ะโบนัสล่ะ <laughs> พี่การไม่
ส่ง
ตี
มองนะ
สายตา
ครับ
อย่ามาส่งสายตาอะไรตรงนี้ได้ไหม
คิดว่าเป็นตีเหมือนกัน
ตีครับ
ทำไมทำไมถึงคิดว่าเป็นน้องตีคะ
เขา มาแรงมากครับ
มาแรงมาก
กองเชียร์ก็แบบแทบจะถล่มเด็กดีกันเลย
โอ้โห
นี่แสดงว่ากองเชียร์มีผลมากเลยนะเนี่ยพี่ลาเต้อืมอ่ะน้องตีเจ้าตัวเขาคิดว่าเป็นเราอ่ะเราคิดว่าเป็นใครคะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ๋ยอะครับ
นึกว่าน้องเป็นน้องเอ๋ยทำไมคิดว่าเป็นน้องเอ๋ยคะ
อืม
ก็เขาเป็น ก็มาแรงเหมือนกัน
อื
เฮ้ยนี่นี่เล่นวิ่งเปรี้ยวกันไปเนี่ยผัดโบนัสให้เดี๋ยวแล้วผัดกันทีละคน
ม โอ้ผัดผัดกันนี้อ่ะ
เล่นวิ่งเปรี้ยวกันมาเนี่ย
น้องเอ๋ยบ้างเราคิดว่าเป็นเราเราคิดว่าเป็นใครคะ
คิดว่าเป็นตีอะ
คิดว่าเป็นตีอีกแล้วเพราะอะไรคะกระแสแรง
เออไม่ต้องเล่าคำตอบเขาหรอก
น้องนอนล่ะน้องนอนคิดว่าเป็นใครคะ
น้องนอต
ตีเหมือนกันค่ะเพราะว่า
คิดว่าเป็นตีอีกแล้วไม่ต้องถามเลยแค่นี้ไหม
อ่ะเราเราประกาศเลยแล้วกัน
ทำไมถึงคิดว่าเป็นน้องตีคะ
แฟนคลับแบบเต็มแบบเพียบเลยอะ
อ
อืืม
มอ่ะน้องแอร์น้องแอร์คิดว่าเป็นใคร
คิดว่าเป็นเอ๋ยค่ะเพราะว่าเอ๋ยน่ารักมาก
อืม
อื
นี่
ม
เมื่อกี้เห็นให้ตังค์กันอยู่ใช่ไหม ยี่สิบ
น้องบัวล่ะคะน้องบัวคิดว่าเป็นใคร
คิดว่าเป็นอาร์ตค่ะ
นี
คิดว่าเป็นอาร์ตทำไมคะ
่
เพราะว่าเขา
อุ้ยอ่านน้ำตาไหลเลยอะบัว
เพราะว่าอาร์ตมีบุคลิกที่น่าสนใจเลยค่ะ
อ
อืมืน่าสนใจนี่ในทางดีหรือไม่ดีคะต้องอธิบายด้วย
ม เดี๋ยวนะ มันเป็นเส้นบางๆเส้นบางๆกั้นอยู่
เป็นเส้นบางๆกัน อ่ะน้องยี่หว่าล่ะคิดว่าเป็นใคร
คิดว่าอาร์ตเหมือนกัน
คิดว่าอาร์ตเหมือนกันทำไมคะ
อื ม
ชอบชอบเขารายงานข่าว
ชอบเขาอ๋อรายงานข่าว
โอ้ เว้นวรรคผิด
เว้นวรรคผิดพี่ตกใจเลยนะเนี่ยอืม
เว้นวรรคผิด
เอาละค่ะพี่ลาเต้ก็เรียกได้ว่าใกล้ถึงช่วงเวลาที่เราจะประกาศผลแล้วแล้วเชื่อว่ากองเชียร์หรือก็แฟนคลับทางบ้านเนี่ยก็คงรู้เหมือนกันว่า สี่คนจากสิบคนเนี้ยจะเป็นใคร
อืม
อืม
ซึ่งตอนนี้ผลอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ไหนคะผลยังไม่ออกเหรอคะ
ซึ่งตอนนี้ทางทีมงานบอกมาว่า ระบบ รวนก็จะขอเลื่อน
ไม่ใช่
ไปประกาศในวันเดียวกับวันสอบแกตแพท เลือกเลยว่าจะมาโครงการเราหรือจะไปสอบ จะต้องวัดใจกันอย่างนี้เลย
เอาละค่ะพี่ลาเต้เชื่อว่าน้องๆคงจะตื่นเต้นกันเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้น้องๆกับน้องๆทางบ้านเนี่ยพักดื่มน้ำปัสสาวะกันก่อนใช่
อืม โดยโดยพี่เป้จะนำร่องดื่มน้ำอุจจาระครับ พี่เป้จะนำร่องก่อนเลย นะครับก็เดี๋ยวเราพักกันห้านาทีเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาร่วมสนุกกันดีกว่าแล้วก็ช่วงหน้าจะเป็นช่วงที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นรุ่นพี่กัปตันคืนสู่เหย้าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใครเป็นแฟนคลับรุ่นก่อนๆเนี่ยวันนี้มีบางคนมาพูดคุยกับเราด้วย
อืม อืมนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามช่วงหน้าพักกันห้านาทีครับ
ใช่ค่ะ